รหัสของเขาคือรหัส FS ค่ะคุณพี่ FS ตัวนี้เป็นงานตัวใหม่นะคะ งานเตารีดไซส์กลาง คุณพี่ เป็นงานหนังนิ่มกัญญาให้ดูลวดลายของเขา อันนี้เป็นลวดลายหนังตามธรรมชาติเลยนะคะ ลักษณะสัมผัสของเขาคือจะนุ่มๆเลยทั้งใบ เป็นงานทรงนิ่ม หางซิปจะเป็นงานหางแบบผูกปมแบบนี้นะคะ เป็นงานหางหนังผูกปม แจ้งไซส์ก่อนสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งค่ะ งาน 10 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่ง แล้วก็ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 2 นิ้วครึ่งค่ะ 10 ครึ่ง 2 ครึ่ง แล้ว6 ครึ่ง แล้วก็ 2 ครึ่งค่ะคุณพี่สำหรับรุ่นนี้สายสะพาย 2 เส้น ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ 2,800 บาท ราคา CF 1,550 บาทค่ะคุณพี่ 1550 ผ้าซับในของเขาเป็นงานผ้าลายก้างปลาสีครีมค่ะคุณพี่ ช่อง pocket ช่องซิปค่ะ ตรงกลางจะเป็นช่องโล่งกว้างนะคะ ลักษณะตัวกระเป๋าจะเป็นงานทรงแบบนุ่มๆ กระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่ได้นะคะ ร่มพับสั้นใส่ได้คุณพี่อันนี้อ่ะคุณพี่ตัวนี้ หนังนุ่มค่ะนะคะ แล้วก็มีสายยาว cross body ด้วย คุณพี่สะพายเข้าไหล่ใช้สายโซ่ โซ่ตัวนี้จะเป็นงานโซ่แบบเบอร์ใหญ่เลย เดี๋ยวกัญญาให้ดู อ๋อ พอดีถุงพลาสติกมันหุ้มแบบเอาไว้แบบเนียนๆเลย กัญญาให้ดูใกล้ๆ เป็นงานโซ่เบอร์ใหญ่แบบนี้เลยค่ะคุณพี่ แล้วก็เป็นงานโซ่ที่ไม่ก๊องแก๊งนะ เป็นงานโซ่แบบมีน้ำหนัก สะพายเข้าไหล่แล้วน่ารักมากคุณพี่ ความยาวสายคือจะแบบพอดีพอดีกัญญาสูง 163 นะคะ ฐานกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ที่เอวสะดือพอดีเป๊ะเลย คุณพี่ท่านใดที่ตัวเล็กกว่ากัญญานะคะ ฐานกระเป๋าก็จะอยู่บริเวณแบบสะโพกบนนะคะ อันนี้น่ารักมาก ตามด้วยสายสะพายยาวค่ะอีก1เส้น สายสะพายยาวจะเป็นงานหนังตัวเดียวกันสีคู่ตัวกระเป๋า ปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดค่ะคุณพี่ กระเป๋าสตางค์ยาว 8 นิ้วก็ใส่ได้นะสำหรับใบนี้ 8 นิ้ว 8 นิ้วครึ่งใส่ได้ นี่กัญญาใส่กระเป๋าสตางค์7 นิ้วครึ่งกับร่มพับสั้นลงไปนะคะ ยังสามารถใส่พวงกุญแจรถพวงกุญแจบ้านโทรศัพท์มือถือได้นะคะ ตัวกระเป๋าเป็นงานทรงนุ่มนะคะ น่าใช้งานมากอ่ะตัวนี้แต่ขอเกี่ยวนะคะ สายโซ่ถ้าคุณพี่ไม่ใช้นะคะ คุณพี่สามารถถอดออกได้เนาะตรงห่วงกลมตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นงานตะขอสปริงเบาๆปึ๊บนะคะ ตะขอสปริงนิดๆคุณพี่สามารถเปิดแล้วก็เอาสายโซ่ออกได้นะคะ สายนี้สามารถสลับถอดใช้งานได้ทั้ง2เส้นค่ะคุณพี่ใบนี้ cross body ก็น่ารัก cross ขึ้นมาคุณพี่ใส่โซ่ตัวนี้ก็จะเป็นงานโซ่ตกแต่งได้เลย รหัส FS ตามด้วยสีที่ต้องการได้เลยสำหรับใบนี้คือ FS แดงนะคะ ตัวจริงคือสีแดงอิฐนะ เป็นแดงอมส้มนะคะ FS แดงค่ะคุณพี่ สีที่2ค่ะ FS ดำค่ะ FS ดำนะคะ ตามด้วย FS ตาลค่ะคุณพี่ FS ตาลค่ะ สีตาล สีที่3 สีที่4แล้ว ชมพูน่ารักมาก FS ชมพูค่ะ จะออกชมพูนูดนะคะ ชมพูนูด และสีสุดท้ายค่ะคุณพี่ FS กากิ